ดุเดือด ไทยพร้อมโต้กลับ ไฟเขียวแก๊สน้ำตาปราบเขมรฮุนเซนเข้าตาจน ฟ้องเวทีโลก สถานการณ์ชายแดนที่บ้านหนองจานตอนนี้ดูเหมือนจะยิ่งตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะนอกจากทหารแล้วก็ยังมีเรื่องของพลเรือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แหล่งข่าวระบุว่ากองทัพกัมพูชามีการส่งผู้หญิง เด็ก พระสงฆ์เข้าด่านหน้าเพื่อเผชิญหน้ากับทหารไทย
ใช่ค่ะ แล้วมันน่าตกใจตรงที่ชาวบ้านเหล่านี้ไม่ได้มามือเปล่าด้วยนะคะ แต่มาพร้อมกับท่อนไม้และเหล็กครบมือ สถานการณ์ถึงขั้น มีการผลักอกและทำร้ายร่างกายทหารไทยจนล้มลงเลย
สิ่งที่น่าสนใจคือในขณะที่ชาวบ้านกำลังปะทะกับทหารไทยกับมีทหารเขมรอีกประมาณ 30 นายยืนคุมเชิงอยู่ โดยฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าทหารของตนพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่รายงานจากฝั่งไทยกลับชี้ว่าไม่ได้มีการห้ามปรามแต่อย่างใดเลยครับ
ประเด็นดราม่าก็เลยอยู่ที่ว่านี่คือแผนการที่ถูกวางไว้หรือเปล่าคะแหล่งข่าววิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นแผนใหม่ของฮุนเซนที่จนตรอกหลังจากถูกจีนและ UN กดดันไม่ให้ใช้กำลังทหารปะทะ โดยตรงจึงเปลี่ยนมาใช้มวลชนเป็นเครื่องมือ
ใช่ครับ เพื่อยั่วยุให้ทหารไทยตอบโต้รุนแรง แล้วก็นำภาพนั้นไปโจมตีและสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในเวทีโลก ซึ่งเมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ การที่ทหารไทยใช้เพียงความอดทนอดกลั้นอย่างสูง เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วยังเหลือ
การนิ่งเฉยอาจถูกมองเป็นความอ่อนแอหรือเปล่าคะแล้วมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนแค่ไหนก่อนที่ความอดทนจะหมดลง และต้องใช้มาตรการที่รุนแรงขึ้นอย่างเช่น การใช้แก๊สน้ำตาที่ได้รับอนุมัติไว้แล้ว
สถานการณ์ยังทวีความตึงเครียดถึงขีดสุดเมื่อมีคำสั่งไฟเขียว จากระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และแม่ทัพภาค2ของไทยว่า ยิงได้ทันทีหากทหารเขมรล้ำแดนเข้ามา
ในขณะเดียวกันรายงานข่าวกรองก็ระบุว่าฝ่ายเขมรเองก็มีคำสั่งยิงทหารไทยได้ทันทีเช่นกัน หากฝ่ายไทยล้ำแดน สิ่งนี้มันก็สร้างสภาวะชี้ดาบจ่อคอหอย ที่สถานการณ์พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ
แล้วเรื่องการประกาศขับไล่ 170 ครัวเรือนของไทย กับการอ้างสิทธิ์ในดินของกัมพูชาตกลงแล้วที่ดินพิพาทนี้เป็นของใครกันแน่ครับ
ไทยได้ติดป้ายประกาศให้ชาวกัมพูชาอพยพออกไป แต่รัฐบาลกัมพูชาโดยฮุนเซนได้ออกแถลงการณ์อย่างแข็งกล้าว่าจะไม่ยอมย้ายออกไปไหน เพราะนี่คือดินแดนของกัมพูชา แต่ฝ่ายไทยก็ยืนยันชัดเจนว่าที่ดินผืนนี้เป็นของไทย
การที่อาศัยอยู่นานมาหลายปีในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์นั้นทำให้พวกเขามีสิทธิ์ในดินแดนนั้นตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ครับ
การที่กัมพูชาใช้เด็กและสตรีในการสร้างภาพเพื่อโฆษณาชวนเชื่อก็เป็นอีกประเด็นที่น่ากังวลนะคะ แหล่งข้อมูลระบุว่ากัมพูชามีการสร้างภาพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาพของเยาวชนและเด็กที่ถือไม้ถ่ายรูปคู่กับทหารไทย เพื่อนำไปใช้ ว่าเรามีเด็กน้อยที่จะปกป้องแผ่นดิน
การกระทำเช่นนี้ซึ่งอาจจะเป็นการใช้พลเรือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและสตรีเป็นเครื่องมือในการสร้างสถานการณ์และโฆษณาชวนเชื่อ เป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมและอาจเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่
แล้วการที่กัมพูชาได้ประกาศว่าจะยื่นเรื่องฟ้องเวทีโลกและองค์กรระหว่างประเทศ เป็นการแสวงหาสันติวิธีหรือเป็นเพียงยุทธวิธีทางการทูตเพื่อสร้างแรงกดดันต่อไทยค่ะ
รัฐบาลกัมพูชาได้ออกแถลงการณ์ว่าจะฟ้องเวทีโลก และนำเรื่องนี้เข้าสู่เวทีนานาชาติ โดยอ้างว่าได้ใช้กลไกการทูตและกลไกระหว่างประเทศ ทุกช่องทางเพื่อประท้วงไทย ซึ่งแหล่งข่าวตั้งความสังเกตว่าการแถลงการณ์นี้ออกมาหน้าด้านๆและเกิดขึ้นทันทีหลังจากมีเหตุการณ์ยั่วยุ
ซึ่งมันก็เป็นยุทธวิธีในการสร้างความชอบธรรมให้แก่การอ้างสิทธิ์ของตนเอง เพื่อโจมตีไทยในเวทีโลก และกดดันให้ไทยยอมจำนนโดยอาศัยภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วบทบาทของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตในการบงการสถานการณ์เหรอครับ พวกเขาเป็นผู้นำที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริง หรือใช้สถานการณ์ชายแดนเพื่อคะแนนนิยมทางการเมือง
แหล่งข้อมูลระบุว่าการสร้างสถานการณ์ชายแดนเหล่านี้ น่าจะได้รับคำสั่งจากฮุนเซนมาครับ ให้สร้างสถานการณ์หน่อย เพราะตอนนี้มันเงียบเกินไป แล้วการที่รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเน็ตได้ออกมาแถลงการอย่างแข็งกร้าวก็เป็นสิ่งที่เรียกคะแนนนิยมได้เป็นอย่างดี
แล้วเรื่องอนาคตของความขัดแย้งเหรอครับ มันเป็นเพียงการหยุดยิงชั่วคราว ที่พร้อมจะปะทุได้ตลอดเวลา หรือมีทางออกที่นำไปสู่สันติภาพอย่างยั่งยืนได้หรือ
แม่ทัพภาค2ก็ได้กล่าวถึงประเด็นนี้ทันทีว่าศึกกัมพูชามันยังไม่จบนะ มันเป็นเพียงการหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งก็มีโอกาสที่จะปะทุได้ทุกเมื่อ และยังระบุว่ากัมพูชายังคงไว้ไทยไม่ได้
แล้วท่าทีของประชาคมโลกจะตัดสินจากหลักฐานข้อเท็จจริง หรือจากภาพลักษณ์และเรื่องเล่าที่กัมพูชาสร้างขึ้นครับ
กัมพูชาได้นำเรื่องนี้ไปสู่สหประชาชาติ และองค์กรสิทธิมนุษยชนโดยมีการสร้างภาพลักษณ์ว่าไทยเรามาลุกลานล้ำที่ดินหรือการเผยแพร่ภาพเด็กและสตรีที่ยืนถือไม้อยู่ต่อหน้าทหารไทย เพื่อนำไปตีขาวนำไปประโคมข่าว และในขณะที่ฝ่ายไทยก็ยืนยันว่าจะชี้แจงด้วยหลักฐาน
แล้วการให้ที่ทำกินต่างๆนานาของไทยมา 40 ปี เป็นความเมตตาที่ถูกตอบแทนด้วยการรุกราน หรือเป็นการสร้างเงื่อนไขที่ซับซ้อนให้เกิดปัญหาในภายหลังครับ
การปล่อยให้ผู้อื่นเข้ามาอาศัยอยู่ในดินแดนของตนเองเป็นเวลานานโดยไม่มีการจัดการที่ชัดเจนอาจเป็นการสร้างเงื่อนไขที่ซับซ้อนให้เกิดปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์และอธิปไตยขึ้นมาภายหลังได้นะคะ
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ